หลังจากที่ได้ทดลองจัดโต๊ะตัว Home cafe เพื่อเปิดร้านครั้งแรกในชีวิตนะครับ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่ามีหลักการในการจัดอย่างไรบ้าง และของชิ้นไหนบ้างที่จำเป็นในการเปิดโฮมคาเฟ่ซึ่งอันนี้จะเป็นรีวิวสั้นๆก่อนนะครับ พูดในภาพรวมก่อน แล้วก็ขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่า อันนี้ก็คือเป็นคนที่ใหม่กับเรื่องนี้จริงๆ ก็ถ้ามีคำแนะนำอะไรก็สามารถบอกมาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับตัวแรกก่อนด้านซ้าย อันนี้ก็คือจะเซตเป็นเครื่องบดกาแฟไว้ครับ ก็จะมี 2 เครื่องด้วยกัน เพราะว่าเรามีเมล็ดกาแฟ 2 ตัว แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพวกวัตถุดิบกับเครื่องชั่งน้ำหนัก อันนี้ก็เพื่อเป็นวัตถุดิบที่ฟีดเข้าไปในตัวเครื่องบดกาแฟครับ ก็จะได้อยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็จะมีพวกช้อนตวงต่างๆ แล้วก็ถัดมาถ้าด้านล่างครับ ก็จะเห็นว่าเป็นพวกแท่นสำหรับแทมเกลี่ยผงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาใช้เราก็จะหยิบไอตัวก้านชงมาวางตรงนี้ แล้วก็พอกดผงกาแฟมาแล้วก็ใช้อุปกรณ์แทมเพื่อทำการปรับระดับแล้วก็แทมก่อนที่จะมาชงแล้วก็มาถึงจุดต่อมาก็คือตัวเครื่องชงกาแฟของเราครับ ก็จะเซตไว้ตรงกลางประมาณนี้ ทีนี้ถัดจากเครื่องชงกาแฟก็จะเป็นพวกเครื่องแก้วเป็นแก้วชงต่างๆ แล้วก็มีพวกน้ำเชื่อมที่ใช้เวลาเติมนะครับ ก็จะอยู่ในโซนนี้เป็นโซนที่โซนเปียกแล้วกัน ผมขอเรียกแบบนั้น แล้วก็ด้านข้างถัดมาก็จะเห็นว่ามีพวกช้อนเนาะที่ใช้ในการชงต่างๆ ด้านขวามือ ก็วางไว้ใกล้ๆกันครับ เวลาใช้จะได้หยิบได้สะดวก พอลงมาใต้โต๊ะนะครับ ก็จะเห็นว่ามีตัวถังน้ำแข็ง ก็คือเวลาเราตักน้ำแข็งเนี่ยก็สามารถจะตักจากตรงนี้ได้เลย ต่อมาก็เป็นตู้แช่นะครับ ซึ่งเราเลือกเป็นรุ่นที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ว่าจะแช่แข็งหรือว่าแช่เย็น จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวแบบคร่าวๆ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะมีรีวิวเวอร์ชั่นที่ละเอียดขึ้น ถ้าใครสนใจก็ขอให้กดติดตามไว้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ